สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวอุดรนั่น ได้แนวกินมาเนาะจ้ะเนาะฝากอันข้าเจ้าซื้อมาเนาะจ้ะ ฝากซื้ออาหารทุ่งอาหารไทยเนาะจ้ะมาเบิ่งกันเนาะจ้ะว่าสาวอุดรสิได้หยังมาแน่เนาะพี่น้องได้หยังมาแน่เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ ซื้อกับข้าวช้อปปิ้งฝากน้องเขาซื้อมาเนาะจ้ะเนาะมาเบิ่งว่าสิได้หยังแน่เนาะจ้ะเนาะ อัน ได้ข้าวเหนียวตาชาร์จห้ากิโลจ้ะห้ากิโลนี่ก็ร้อยเจ็ดสิบห้าเนาะพี่น้องเนาะ ได้เผือกพร้อมจ้ะเผือกไว้ถ้าต้ม ใส่กะทิเนาะจ้ะเนาะเผือก ผักซี่พี่น้องเอ้ยผักซี่งามๆเลยจ้ะ ผักซี่ไว้ถ้ากินกับขนมจีนเนาะจ้ะเนาะผักซี่สวยๆเลยพี่น้อง นี่ของมักของโปรดเลยเนาะจ้ะเนาะ ผักบ้านเฮา พริกจ้ะพริกหยวกไว้ถ้าตำแจ่วพี่น้อง พริกหยวก อันนี้น้ำจิ้มปอเปี๊ยะจ้ะขาดบ่ได้ อันจิ้มไก่จิ้มปอเปี๊ยะแซ่บแล้วจ้ะเนาะรุ่นนี้เนาะจ้ะเนาะ ได้เงาะกระป๋องมาสองกระป๋องจ้าเงาะกระป๋องให้พ่อใหญ่เนาะจ้ะเนาะ หน่อไม้พี่น้องหน่อไม้กระป๋อง ได้บักฮุงมาสองหน่วยพี่น้องบักฮุงบักฮุงโลละร้อยสี่สิบค้อนเลยจ้ะบักฮุง ได้ ผักชีจ้ะผักชีอันนี้ผักชีเนาะไว้แต่ใส่ลาบใส่หยังไว้แต่ใส่ต้มใส่หยังเนาะจ้ะเนาะ ตีนไก่พี่น้องตีนไก่จ้ะของมักของโปรดใส่ขนมจีนใส่ก๋วยเตี๋ยวได้ตีนไก่เนาะจ้ะเนาะ มาตีนไก่มาสองถุง ตีนไก่มาสามถุงเนาะจ้ะเนาะ ได้มาอีกบ่มาเบิ่งกัน สี่ถุงจ้ะตีนไก่สี่ถุง อีกบ่ บัดนี้ก็เป็นลูกชิ้นปลานะจ้ะลูกชิ้นปลายี่ห้อนี้ที่สาวอุดรมักกิน ใส่ขนมจีนใส่ ซูซิงซูยางจะแซ่บกินเล่นน้ำจิ้มก็แซ่บเนาะจ้ะเนาะนี่ สาวอุดรได้มาสั่งเพิ่นมา ยี่สิบถุงเนาะจ้ะยี่สิบถุง หัน ก็ได้มาหลายอยู่จ้ะ ยี่สิบถุงพี่น้องทั้งหมดเนาะจ้ะเนาะไอ้ลูกชิ้นปลาเนาะจ้ะเนาะ บ้านนี้ ได้มาหลายอย่างหลายแนวอยู่จ้ะมื้อนี้ฝากเพิ่นซื้อเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้ถ้าอันนี้เนาะจ้ะเพื่อมื้อหน้าได้ไปก็ ค่อยสิไปหาซื้อเองเนาะจ้ะเนาะ สาใจแล้วล่ะพี่น้องตีนไก่ ไอ้ บากฮุงเนาะจ้ะเนาะหน่อไม้ข้าวเหนียว ที่ต้องกินนี่ละจ้ะอยู่นี่ก็ต้องซื้อจังซี่ถ้ามองซื้อก็ไกลเนาะจ้ะเนาะ โอเคเด้อจ้ะเด้อไว้ประกอบอาหารพี่น้องเอ้ย